โรงเรียนวัดศรีภวังค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์แก่นักเรียนระดับชั้นอนุบาลที่หนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวน สี่สิบสาม คน โดยได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันมาเป็นพระวิทยากร โดยพระวิทยากรได้นำนักเรียนทุกคนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรม เพื่อทำใจให้สงบนิ่ง เตรียมความพร้อมของดวงใจที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆในทางพระพุทธศาสนา จากนั้นพระอาจารย์และทีมงานได้เริ่มให้การอบรม ได้มีการบรรยายธรรมเรื่องศีลห้า บาปบุญคุณโทษ และพระคุณของพ่อแม่ เพื่อให้เด็กนักเรียนได้สำนึกในพระคุณของพ่อแม่ โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ถึงแม้ว่าลูกจะรักพ่อแม่มากเท่าใด ตั้งใจทนุถนอมเลี้ยงท่านด้วยทรัพย์สินเงินทอง วัตถุบำรุงบำเรอให้พรั่งพร้อม สะดวกสบายอย่างบริบูรณ์ที่สุด ไม่ให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยยากลำบาก กระทบกระเทือนเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว ก็ยังไม่ได้ขึ้นชื่อว่าตอบแทนพระคุณของบิดามารดาหรือพ่อแม่ได้อย่างแท้จริง แต่เมื่อใดลูกหาทางทำให้พ่อแม่ที่ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา ที่ไม่มีศีลให้มีศีล ที่ไม่มีจาคะให้มีจาคะ หรือพ่อแม่ท่านใดที่ยังไม่มีดวงปัญญา ก็ให้มีดวงปัญญา เมื่อนั้นลูกจะได้ขึ้นชื่อว่าตอบแทนพระคุณของบิดามารดาได้อย่างแท้จริง จากนั้นพระอาจารย์ได้ฝึกฝนอบรมน้องๆเด็กนักเรียนนะครับ เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธอีกด้วย สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้ครับ เพื่อให้เด็กนักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย มีภาวะความเป็นผู้นำ และมีค่านิยมที่ดีงามตามที่สถานศึกษากำหนด มีความเอื้ออาทร และมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทั้งยังยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และการอยู่ร่วมกันบนสังคมที่แตกต่างและหลากหลายได้อย่างมีความสุข ซึ่งการมาอบรมในครั้งนี้นะครับ นอกจากเด็กนักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการดำเนินชีวิตแล้ว ยังมีกิจกรรมสันทนาการที่สร้างรอยยิ้มและความบันเทิงให้แก่นักเรียนอีกด้วย ซึ่งทุกคนตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดขึ้น เป็นคนเก่งและดีควบคู่ไปกับศีลธรรมต่อไปครับ